รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเค อย่างน้อยสี่ฝาห้า ครับเราจะเข้มแข็ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุกอยู่ในพื้นที่บริเวณแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต วันนี้นะคะ มุกจะมาเป็นพลังเล็กๆส่วนหนึ่งค่ะ ร่วมกับทีมจิตอาสาในจังหวัดภูเก็ต ทำความสะอาดลานโพบริเวณแหลมพรหมเทพ ในเขตเทศบาลตำบลราไวย์ค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังมุกนะคะ จะมีประชาชนจำนวนมากค่ะกำลังทำกิจกรรม Big Cleaning Day เป็นความร่วมมือของเทศบาลตำบลราไวย์และจังหวัดภูเก็ตค่ะ เพื่อล้างทำความสะอาดสถานที่ท่องเที่ยว ในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วเกาะภูเก็ต สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ วันนี้ก็มีหน่วยงานหลายภาคส่วนค่ะ ได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day รวมไปถึงเทศบาลนครภูเก็ต ทำความสะอาดบริเวณถนนถลาง ย่านเมืองเก่า ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดภูเก็ตค่ะ มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากเข้ามา เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนั้น ทางเทศบาลนครภูเก็ตค่ะ จึงได้จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ล้างทำความสะอาด ทั้งทางเท้าและทางถนน พร้อมฉีดพ่นสารฆ่าเชื้อ น้ำผสมคลอรีน สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวในการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยในช่วงเช้านะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ก็ได้ไปร่วมทำความสะอาดด้วยค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ก็ได้นำทีมจิตอาสา มาร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาดณบริเวณลานโพแหลมพรหมเทพ เพื่อให้ปราศจากโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งเก็บขยะในพื้นที่โดยรอบค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังแหลมพรหมเทพ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั่วโลกค่ะ
กิจกรรม Big Cleaning Day นะครับเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ที่เมื่อวานที่ซอยบางลาซึ่งเกิดจากผู้ประกอบการและพี่น้องชาวป่าตองเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันหยุดงานแล้วก็ร่วมกันทำความสะอาด ซึ่งก็คิดว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่ ในการที่จะเราต่อสู้กับโควิดนี้ทุกภาคส่วนจะต้องมาร่วมกัน ซึ่งจากเมื่อวานเนี่ยมาถึงวันนี้เองผู้นำท้องถิ่นต่างๆก็ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันเชิญชวนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ออกมาร่วมกัน Big Cleaning Day อย่างเมื่อเช้า ที่ในเขตเทศบาลนคร ภูเก็ต ท่านนายกสาโรจน์ อังคณาพิราชก็นำพี่น้องประชาชนผู้นำชุมชนต่างๆที่ชุมชนเมืองเก่า ซึ่งเมื่อเวลาตั้งแต่หกโมงครึ่งคล้ายกับกิจกรรมของที่ราไวย์ในวันนี้นะครับก็คือมีการล้างทำความสะอาดที่ถนนตะหลางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของภูเก็ตในที่ใครมาแล้วก็จะไปเดินที่นี่เพราะฉะนั้นในส่วนของการสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนของเราเองกับรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันครับ แล้วก็มาในช่วงบ่ายวันนี้ที่ แหลมพรหมเทพแห่งนี้ซึ่งเป็น แลนด์มาร์คที่สำคัญด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตทางท่านนายกอรุณโสรสก็ได้นำพี่น้องประชาชนออกมาทำ Big Cleaning Day ซึ่งถือว่าเป็นการรวมพลังกัน เราจะทำไปเรื่อยๆในทุกท้องถิ่นครับอย่างเช่นที่ทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจะทำที่สะพานท่าเรือฉลองทาง ทางเทศบาลเทศบาลตำบลฉลองก็จะทำที่ซอยตาเอียด ทางที่เทศบาล กำมะลาก็จะทำในพื้นที่ในวันอาทิตย์ตอนเช้า แล้วก็ยังมีที่รัศดาที่อื่นๆก็จะ ขับเคลื่อนเรื่องนี้กันทั้งจังหวัดครับซึ่งอันนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นการแสดงถึงเจตจำนงมุ่งมั่นตั้งใจของชาวภูเก็ต ที่จะร่วมกันต่อสู้กับโควิด กันนะเพื่อว่าต้องทำทั้งสองอย่างคือป้องกันโรคควบคุมโรคให้อยู่ไปพร้อมกับการที่แก้ปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องเศรษฐกิจซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ คือภาพที่เห็นตอนนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่ทุกคนมีความมุ่งมั่นที่จะออกมาต่อสู้กับโควิด โดยมีกิจกรรมการทำความสะอาดเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สอดที่แสดงให้เห็นถึงว่าความตั้งใจของพี่น้องของพวกเราทุกคนชาวภูเก็ตที่จะต่อสู้กับ โรค ทำยังไงที่ทำให้สุขสุขอนามัย ที่ไม่เอื้อต่อการแพร่ระบาดของโรค ทำอย่างไรที่จะให้โรคแพร่ได้น้อยที่สุด ในส่วนของพี่น้องประชาชนเองก็ต้องใส่หน้ากาก ป้องกันให้ปลอดใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาซึ่งในส่วนของพี่น้องชาวภูเก็ตชาวไทยนั้นส่วนใหญ่จะปฏิบัติเกือบทั้งหมดจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกานี้ด้วยดี สำหรับในส่วนของคนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหรือคนต่างประเทศซึ่งก็ยังมีบางบางส่วนที่ยังไม่ได้สวมใส่หน้ากากนี้วันนี้ก่อนที่จะมาเริ่มรายการนี้ได้มีการเชิญทางกงสุล จากจากกงสุลจากประเทศต่างๆที่มีที่ทำการอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนี้นะครับ มาพูดปะพบปะพูดคุยกันปรึกษาหรือกันว่าทางราชการได้ชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติ ในขณะเดียวกันก็ทางกงสุลก็ได้สอบถาม สอบถามเสนอแนะให้ข้อคิดเห็นต่างๆซึ่งก็จะเป็นแนวทางในการที่จะทำงานร่วมกันคือทุกภาคส่วนจะต้องมาทำงานร่วมกันครับสิ่งที่ได้ฝากทางกงสุลไปก็คือ ไปบอกให้พี่น้อง ของเขาที่อยู่ในความดูแลของเขาชาวต่างประเทศที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยให้เคารพและปฏิบัติตามกติกาของจังหวัดภูเก็ตคือในเรื่องของ สวมหน้ากากอนามัย ตลอดเวลาที่ไปในที่ต่างๆนะครับ แล้วนอกจากนี้เมื่อตอนเช้าอีกกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ ทำการร่วมกันก็คือเรื่องของการเปิด ภูเก็ตหนึ่งพันหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สถานีคลายทุกข์ในวันนี้นอกจากจะมีความทุกข์กายแล้วส่วนหนึ่งก็ยังมีความทุกข์ใจซึ่งกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือทางจังหวัดโดยกระทรวงร่วมกับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมกับทางหน่วยงานสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่จะ เปิดสายด่วนหนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ที่มีอยู่เดิมแล้วเนี่ยนะครับมาทำให้ มีพลังเยอะขึ้น โดยการ ร่วมกันเชิญ พี่น้องที่มีความทุกข์กายทุกข์ทุกข์ใจไม่สบายใจอึดอัดทุกมีความทุกข์ร้อนในเรื่องต่างๆเนี่ยสามารถโทรเข้ามาที่หนึ่งสามศูนย์ศูนย์จะมีเจ้าที่บริการคอยตอบคำถามคอยแนะนำอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คือกิจกรรมการทำความสะอาดการกวาดอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยครับมันหมายเป็นสัญลักษณ์หมายถึงการที่พวกเราร่วมแรงร่วมใจกันเรากวาดตั้งแต่อยู่ในเราคิดตั้งแต่อยู่ในใจของพวกเราแล้วว่าเราจะต้องต่อสู้กับโควิดต่อไปซึ่งทำอย่างไรก็ได้ที่จะให้ไม่ให้โรคโควิดเนี่ยมาติดกับเราแล้วจากเราเองไม่แพร่ไปที่คนอื่นรวมถึงว่าทำอย่างไรที่จะป้องกันเหตุที่จะทำให้โควิดมันแพร่ไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้นี่กิจกรรมในเชิงสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพลังของพี่น้องชาวภูเก็ตครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านช่วยกันดูแลบ้านเรือนของเราให้สะอาดช่วยกันดูแลครอบครัวของเราสำหรับเด็ก หรือผู้ใหญ่หรือทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่สามขอให้เดินไปฉีดวัคซีนเลยวันนี้เรามีวัคซีนเพียงพอสำหรับพี่น้องชาวภูเก็ตทุกคนรวมถึงชาวต่างชาติหรือทุกคนที่อยู่ในภูเก็ต ไปใช้บริการฉีดวัคซีนได้ ซึ่งอันนี้ก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและก็สร้างความมั่นใจ มากยิ่งขึ้น
การ Big Cleaning Day ในวันนี้ที่ลานโพแหลมพรหมเทพแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายของทางจังหวัดภูเก็ตโดยท่านณรงค์ วุ่นซิ้วนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมีนโยบายที่จะ ทำความสะอาดพัฒนาเมืองของจังหวัดภูเก็ตนั้นทั่วเกาะภูเก็ตนั้นให้มีความสะอาดนะครับแล้วก็ ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดซึ่งหลังจากปีใหม่มาแล้วคนมาเที่ยวจำนวนมากนะครับเราก็ต้องมีการทำความสะอาดในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตโดย บูรณาการร่วมกันระหว่างจังหวัดนะครับแล้วก็ท้องถิ่นทั้งหมด ก็ทำความสะอาดร่วมกันซึ่งวันนี้เนี่ย เทศบาลตำบลราไวย์นะครับเราทำที่แหลมพรหมเทพเป็นจุดแรกนะครับ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับทุกวันก็ที่สะพานท่าเทียบเรือหาดราไวย์ ตลาดชุมชนตลาดปลาแล้วก็ในชุมชนชาวเลก็เมื่อเช้าก็มีการพ่นฉีดฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับแล้วก็ที่หาดในหานสวนสาธารณะต่างๆ สถานที่สาธารณะต่างๆนั้นเราจะทำอยู่ทุกวันไปเรื่อยๆนะครับยังยังไม่มีวันหยุดแล้วก็ตามถนนหนทางต่างๆเราก็จะมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดครับมีหน่วยงานของทัพเรือภาคที่สามนะครับ เจ้าที่ตำรวจจากสภ.ฉลองนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทางอำเภอ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับผู้บริหารสมาชิกสภาต่างๆก็มาร่วมกันในวันนี้นะครับเพื่อที่จะทำให้ ตำบลราไวย์เรานั้นเนี่ยมีความสะอาดนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามาในจังหวัดภูเก็ตว่าเรานั้นมีความพร้อมเราพยายามที่จะกระตุ้นทำความสะอาดให้พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนั้นมีความสะอาดปลอดจากเชื้อโรคต่างๆที่จะ อยู่ในพื้นที่นะครับก็ให้มั่นใจว่ามีความสะอาดและปลอดภัยครับ สำหรับพื้นที่แหลมพรหมเทพนั้นก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตเพราะเราเปรียบได้ว่า คนที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จะต้องมาเยี่ยมเยือนที่แหลมพรหมเทพมาชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เราให้ความมั่นใจว่าพื้นที่แหลมพรหมเทพนั้นนะครับเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขนะครับก็จะมีการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวันนะครับนี่ฉีดพ่นทุกวันนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็ให้ความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่แหลมพรหมเทพว่ามีความปลอดภัยและเราเรายังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับในพื้นที่แล้วยังมีกล้องวงจรปิดนะครับ อีกหลายหลายสิบตัวอยู่ในพื้นที่แหลมพรหมเทพแล้วก็พื้นที่แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับเพื่อที่จะ ควบคุมดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวด้วยครับ กล้องวงจรปิดเหล่านี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อที่จะให้ทันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในการป้องกันป้องปรามมิจฉาชีพหรือเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เยอะถ้าเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะสามารถเข้าไปได้ถึงอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนของ ทางเชื่อม ทางเชื่อมต่อนะครับระหว่างตำบลตำบลฉลองตำบลกะลนเรามีกล้องลายลายเส้นเพจนะครับซึ่งคอยจับป้ายทะเบียนรถทุกคันที่เข้าออกในพื้นที่ของราไวย์อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นการสร้างความมั่นใจนะครับ ในในการป้องปรามเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยและขณะนี้นะครับ เราก็จะมีทำ ติดตั้งกล้องเพิ่มขึ้นไปกล้องในกระชั้นชิดมากขึ้น เพื่อที่จะป้องกันป้องปรามในการก่อเหตุร้ายในในพื้นที่นะครับ เป็นจุดที่สำคัญนะครับในเรื่องของความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเราถือว่าเป็นหัวใจหลักของการท่องเที่ยวในเรื่องในเรื่องของความปลอดภัยฉะนั้นเราจึงให้ความสำคัญว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่เรานั้นจะต้องมีความปลอดภัยนะครับจากสถานการณ์ต่างๆเราให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยดูแลไม่ว่าจะเป็นชายหาดเองนะครับเราก็จะมีเจ้าที่ไร้กาดคอยดูแลนักท่องเที่ยวเวลาขณะเล่นลงเล่นน้ำซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราเราเชื่อว่าถ้า เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวพื้นที่เราแล้วเรามีการดูแลอย่างดีและนักท่องเที่ยวมีความปลอดภัยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาแล้วก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยครับ
นอกจากแหลมพรหมเทพแล้วค่ะที่เราได้ทำความสะอาด Big Cleaning Day จุดตรงนี้เป็นสวนสาธารณะหนองน้ำในหานก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราก็ให้ความสำคัญมีการฉีดพ่นอีกด้วยค่ะ
ครับในสวนสาธารณะหนองน้ำในหาดแห่งนี้นะครับเป็นเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนั้นมาใช้บริการกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับตั้งแต่เช้าช่วงเย็นจะมีนักท่องเที่ยวมาออกกำลังกายกันเป็นจำนวนมากซึ่งถือว่า
ค่ะ
อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยทุกคนมาใช้ร่วมกันนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญว่าเมื่อสิ่งที่ทุกคนมาใช้ร่วมกันเราก็จะต้องมีการทำความสะอาดมีการฆ่าเชื้ออยู่ทุกวันเพื่อให้ทุกคนนั้นมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวพักผ่อนที่หาดในหานแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องให้ความสำคัญในจุดนี้ครับ
เหมือนในวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีพี่ๆมาฉีดพ่นตรงนี้ค่ะมีการฉีดพ่นเสร็จแล้วเรามีการทำความสะอาดอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
การทำความสะอาดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะมีการทำความสะอาดตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันนะครับของทางเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขจะมีการเช็ดกวาด อยู่ทุกวันนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในแต่ละวันครับ นะครับก็ ก็ช่วยกันนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นจำนวนมากมาใช้บริการทุกวันกลางคืนกลางคืนยังมีเลยสี่ห้าทุ่มยังมี
โอ้กลางคืนก็ยังมีค่ะ
ยังมีนักท่องเที่ยวมาเล่นเลยซึ่งถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีอากาศที่ดีนะครับบรรยากาศโล่งอากาศดีก็เลยทำให้เป็นจุดที่ชาวต่างชาติให้ให้ให้ความสนใจมามาออกกำลังกายที่นี่
เหมือนอย่างที่นายกบอกว่าตรงนี้กลางคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาออกกำลังกายด้วย
ครับ
ในส่วนนี้ค่ะเราได้มีการติดตั้งไฟหรือว่าความปลอดภัยยังไงบ้างคะ
ครับตรงนี้เราก็จะมี ไฟแสงสว่างมีเสาไฮแมสนะครับแล้วก็มีไฟตามเสาแล้วก็มีกล้องวงจรปิดที่จะคอยบริการแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจจะคอยออกตรวจเป็นระยะนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวที่มาเข้ามาในสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสวนสาธารณะเปิดแต่ว่า
ค่ะ
นักท่องเที่ยวนั้นเป็นจำนวนมากที่ให้ความสนใจจุดนี้ครับ ในส่วนของนักท่องเที่ยวที่ไม่สวมแมสนะครับเราก็จะประสานไปยังเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองเนี่ยให้เข้าดำเนินการตักเตือน นะครับเพราะเรายังเห็นอยู่ที่ยังเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยจะสวมแมส ค่อนข้างจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ที่ยังเห็นอยู่ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะยังสวมน้อยอยู่นะครับซึ่งขณะนี้เราก็
ค่ะ
วันนี้เองได้ได้ได้พูดคุยกับทางท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าก็ได้กำชับไปยัง กงสุลต่างๆเพื่อที่จะไปทำความเข้าใจกับแต่ละแต่ละประเทศนะครับให้ความสำคัญกับมาตรการที่ทางจังหวัดได้ออกมานะครับเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดผมว่า ในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วย ประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนให้กับชาวต่างชาติเนี่ยได้รับทราบถึงมาตรการป้องกัน การแพร่ระบาดซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ไม่อยากไปจะมีการไปจับปรับนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความมีความเข้าใจ มีการ เรียนรู้ถึงระเบียบต่างๆที่ทางจังหวัดได้ออกมาเนี่ยก็จะจะจะสามารถช่วยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็อยากจะฝากทั้งพี่น้องชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับว่ามาตรการเหล่านี้เนี่ยเป็นมาตรการที่ป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดได้ครับ
อย่างเราทำความสะอาดภายในพื้นที่ตำบลราไวย์แล้วอย่าง ร้านค้าร้านอาหารอย่างเงี้ยคะเราได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการไหมคะ
ร้านค้าเนี่ยนะครับตอนนี้เราได้พูดคุยกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับเราเข้าไป กับกองสาธารณสุขเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ของร้านค้าไปแนะนำในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานที่เกิดในภาวะกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อที่จะ ป้องกันในเรื่องของการแพร่เชื้อแล้วก็ในในการรับเชื้ออะไรด้วยนะครับอันนี้ก็มีมาตรการของทางกองสาธารณสุขครับ
ในมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของทางเทศบาลตำบลราไวย์ กับการออกมารณรงค์ทำ Big Cleaning Day แล้วก็มีการฆ่าเชื้อเนี่ยค่ะ ให้ท่านนายกฝากหน่อยค่ะ
ครับ ก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับว่าขณะนี้ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนั้นเนี่ยยังมีเกิดขึ้นในพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตฉะนั้นนะครับพี่น้องอย่าละเลยเป็นอันขาดในเรื่องของการ สวมแมส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะออกไปสถานที่ต่างๆนะครับการหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยเจลหรือน้ำสบู่นะครับแล้วเข้าไปใน ชุมชนคนจำนวนมากเราจะต้องมีการเว้นระยะห่างซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ จะสามารถช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดได้แล้วก็การทำความสะอาดตามบ้านเรือนนะครับก็จะช่วยลด บ้านเรือนปลอดจากเชื้อโรคนะครับในพื้นที่สาธารณะนะครับทางเทศบาลตำบลราไวย์ร่วมกับทุกภาคส่วนเนี่ยก็จะมีการจัดทำความสะอาดอยู่ทุกวันนะครับถ้าทุกคนร่วมด้วยช่วยกันอย่างเข้มแข็งนะครับ การปลอดจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนั้นเนี่ยก็จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวแล้วเราจะก้าวผ่านจุดนี้ไปด้วยกันครับผม
เป็นการร่วมมือของทุกภาคส่วนค่ะที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวแหลมพรหมเทพ สถานที่ท่องเที่ยวหลักของจังหวัดภูเก็ต วันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นถึงความรักความสามัคคี การรวมพลังกันของจิตอาสาในจังหวัดภูเก็ต เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนำทีมจิตอาสา และคณะเทศบาลนครภูเก็ต ร่วมกันเช็ดล้าง ฉีดพ่นทำความสะอาดถนน เส้นทางที่ใช้สัญจรไปมาในเขตย่านเมืองเก่าภูเก็ต เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ และช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก็ได้ช่วยกันทำความสะอาดอย่างต่อเนื่องที่แหลมพรหมเทพ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต อย่าลืมนะคะ ดูแลป้องกันตัวเอง ออกจากบ้านทุกครั้ง ต้องสวมหน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ ล้างมือทุกครั้งเมื่อรับประทานอาหาร เรียนรู้อยู่คู่กับโควิดอย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ